คลิปนี้มาดูวิธีการลบ Oppo Cloud ในกรณีที่เราซื้อเครื่องมือสองมา แล้วเจ้าของเดิมไม่ได้ล็อกเอาท์หรือเป็นเครื่องของเราเองแต่ดันลืมรหัสผ่าน เพราะเวลาล็อกเอาท์ต้องใส่รหัสผ่านด้วย ถ้าเพื่อนๆกำลังเจอปัญหานี้อยู่ สามารถแก้ไขได้ตามนี้นะครับ เข้าไปที่เมนูการตั้งค่า เลือกเกี่ยวกับโทรศัพท์ ให้มาดูตรงหมายเลขบิลให้แตะย้ำๆต่อเนื่อง 7 ครั้ง จนขึ้นสถานะเป็นโหมดผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ จากนั้นกดย้อนกลับไปที่เมนูการตั้งค่าเพิ่มเติม แตะเมนูตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ พิมพ์ตัวอักษรให้เหมือนกับที่ระบบแสดงขึ้น แตะใช้ จะเข้ามาสู่ในหน้านักพัฒนาซอฟต์แวร์ ทีนี้ให้เพื่อนๆหาเมนูการปลดล็อก OEM ให้เปิดสวิตช์ไว้ แตะเปิดใช้งาน เสร็จแล้วกดย้อนกลับแล้วมาที่เมนูสำรองข้อมูลและรีเซ็ต เลือกคืนการตั้งค่าโรงงาน เลือกเนื้อหาและการตั้งค่าทั้งหมด แตะลบข้อมูล แล้วรอจนขั้นตอนการล้างเครื่องเสร็จสิ้น จะเข้ามาสู่ในหน้าการตั้งค่าพื้นฐาน เลือกภาษาเป็นภาษาไทย ภูมิภาคเป็นประเทศไทย แตะถัดไป แตะข้าม บางขั้นตอนแนะนำให้กดข้ามไปก่อน ค่อยไปตั้งค่าภายหลัง เพื่อความรวดเร็วในการใช้งาน ในหน้านำเข้าข้อมูลให้เลือกเป็นโทรศัพท์เครื่องใหม่ แตะข้าม แตะเริ่มต้นใช้งาน เสร็จเรียบร้อย สำหรับเพื่อนๆที่เจอปัญหานี้อยู่ก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ ถ้าเป็นเครื่องไทยส่วนใหญ่ก็จะทำผ่าน วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ลาไปแล้ว สวัสดีครับ